ไปสู่ลำไส้ลำไส้ปกติลำไส้คนเรา ที่ลำไส้จะมีการหลั่งสาร ออกมาคือน้ำดี น้ำดี มีประโยชน์อย่างไรครับน้ำดีเนี่ยนะครับเขาจะมีประโยชน์ในการช่วยย่อยไขมัน ปกติไขมันจะไม่ละลายน้ำการจะทำให้ไขมัน ละลายน้ำได้ก็ต้องใช้น้ำดีเข้าไปเพราะร่างกายจะดูดซับส่วนที่ละลายน้ำได้เท่านั้น เมื่อไขมันไม่ละลายน้ำก็เลยต้องอาศัยน้ำดีมาช่วยในการละลายไขมันแล้ว ร่างกายจะได้ย่อยแล้วไปใช้ได้ เมื่อน้ำดีถูกดูดซับไว้จำนวนหนึ่ง ปกติแล้วน้ำดีที่เหลือเนี่ยครับน้ำดีที่เหลือเนี่ยนะครับร่างกายเมื่อเขาดูดซับใช้ไม่หมดเนี่ยร่างกายจะดึงน้ำดีกลับมาเก็บที่ถุงน้ำดีคงเคยได้ยินนะครับถุงน้ำดีนะครับ แต่ว่าพอ CMC ไปจับไว้เนี่ยน้ำดีส่วนนี้เนี่ย ก็จะไม่สามารถดูดกลับไป ก็จะขับถ่ายออกมาทางเดินอาหาร เมื่อร่างกายขาดน้ำดีร่างกายก็จะไปดึงคอเลสเตอรอลไขมันที่สะสมออกมาสร้างน้ำดีนี่คือขบวนการทำให้ไขมันที่สะสมในร่างกาย ลดน้อยลงไปได้ นั่นเป็นประเด็น